เอามาเลอบ่บนน้ำยังใส่อยู่เนาะนะ เงินนะ
ไม่ได้เลือนะ
ลูก หางเอาเว้นอยู่หาเงินนะ เออ
อย่าเป้าเนื้อนะเป้าเนื้อ
อืม
เป้าเนื้อ
อืม สาวบุญนำยัง สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ ช่อง PhuThaiThae มื้อนี้ มื้อนี้สำคัญเลยเป็นบุญบ้านข้อยทุกคน เป็นบุญกองข้าว เดี๋ยวนี้ข้อยกำลังเอาข้าวเฮาโหมอยู่วัดเพราะว่า เพิ่นเนอะอ่าเอาข้าวเฮาข้าวเปิดนี่เอาเฮาโหมอยู่ในวัด เฮินแต่ละเฮินน่ะต้องบ่หลุด เดี๋ยวข้อยกำลังสิเฮาไป นี่เขาน่ะนี่ เป็นข้าวเปิด
เออ อ่าการอัดได้ร้อยการนอนได้ทำมันนี่ก็เอ้ย เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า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  เจ้า เออนี่ก็เออนี่ก็ว่าจะการคิดพ่อน้อยง่ายสาวบ้านตุแดงเอา
เอาเขาขึ้นก่อน เขาเฮาโหม
เออทำบุญกองเขานั่นนี่ได้เตะสายใจกองแม่ เออแม่เป็นนกหนุ่มคำแก้ว เออเรารับคนเจ้าเขาได้เงินหมื่นก่อนตู้เขาเจ้าได้เงินแสนแต่
โหมอยู่เชื่อเขานะ
โซ่โทษห้ามเมื่อมาป่ามาเมื่อมาเบสของไอ้ให้เอดีเรื่องเสียใจเด้อ
อืมใช่เหรออ่ะ มาโมทนา ใช้รัฐจะใส่เขานะ ติด อิงตามศรัทธาตีนี่นะ เออ จักโลอะนะ เจ็ดโล โจดแล้วเขาน่ะ เขาเลยเขาน่ะ เก้าหนึ่งวะ เออ เวลาเจ้าได้ทุกคนเอาเขาเข้ามาโหมอยู่ โอ้ลายแน่นอนเลยนะ
สามโล
สาวโล
สามสิบโล
เออ
สามสิบอืม
อันนี้คือผู้จดได้จดรายการได้ดิเขาค่อยเอาลงมาแต่ละโลแต่ละโล
โอ้ ได้จุดแล้วผู้ใดหมู่โลหนึ่งสองโลก็ได้จุด
เออจดแล้วเนาะอีกตามศรัทธาป่ะ
แม่นแม่น
เออ
บ่ได้ตกได้แต่ง
เออ
แฮ่
เออ ถาม ขอบ้านก่อน
ไล่สดแล้วบ้านนี้
เป็นอะไรบุญ บุญบ้านเต่าเลยนะ บุญเนี้ยก็นี่นะ
เขา
บุญของเขาเอาเขาของโหม
ของผมชอบหาได้
อิงตามศรัทธาที่เขาน่ะ
อีกตามศรัทธาน้ำใจใจศรัทธาไฟมีสำใดกะ
เออ
หมู่สำนั้นแบบว่าบ่ได้บักได้แบนเอานะ
เออเฮ็ดเฮ็ดคู่ปีบ่บุญนี่นะหรือว่าอิงตาม
โย่ก็สมมุติปีใดมีอย่างคู่เฮ็ดคู่ปีเลย
เอาปีนี้เอาเอายาเอาเอายามาแต่ใช้ปีนี้
เอายามาแต่บ้าน นาน้องเดิน
มาในน้องเดิน
แม่แหละ
นี่อันนี้คือศิลวัตรแน่นอนเนี่ย
เออ
ผู้ประกาศอยู่ปะเลอนะได้เนี่ยนะ
เออแม่แล้ว
เออยังบ่ประกาศใช่ไหมนี่นะ
เอาก็มีผู้เป็นต่างหาก
มีผู้เป็นอีวะ
เอาไว้ที่ผู้เดียวว่าอยู่โปดโปดอยู่
เออเนาะก็เมื่อยแล้วเนาะเออมีคณะเป็นเดียวเนาะ
เออแล้วคณะเป็นกัน
เออ โอ้มือแรงนี่งานเต็มที่แล้วเนาะขอบ้านเนาะ
แม่นมีวงเบียร์พร้อมเลย
มีพวกบ้าน วงดนตรีจักวงวงดนตรี
วงเดียว
วงเดียวจำจิเต้นเนาะ
แม่
อืม
ผู้ใดมักเลย
เอากล่องบ่มีบ่คือบ่บ่รู้ว่าบ่ทันตีบ่
ยังยังยังสิตีอยู่ดอก
เออแห่จังโมงบ่เนี่ยนะ
ประมาณสามโมงเฮ
นี่ทุกคน พอบ้านบ้านคอยเนี่ยทันสมัยได้หรือว่าทันโลกโซเชียลเนี่ยเพิ่นลิ้นโทรศัพท์ได้นี่บ่แม่นเสียนะผู้ชายบ่
อืม โอ้
<laughs> เลินเบิ่งกันแล้วเนาะ
เอาเอาพิษแล้วอ่ะ เอาพันตุพิษเปล่าน้ำพุ
โอ้ได้เงินหลายแท้
จะเฮ็ดต้นมันสิเป็นบ่เก่าปานนี้
ยังไงมันเก่าพุ่นมาเฮ็ดต้นน่ะเนี่ย
เอาใบไม้ก็ได้แต่ใบไม้นะซะ
เขาก็บ่มีใบเก่าก็บ่มีคนน่ะใบใหม่ก็บ่มี โอ้นี่สาวหมอกนี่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 มาเลย ยังบ่ได้อาบน้ำอยู่ จังโมงคืนนี่นะ
โยกระเจ้าเจ้าเบื่อค่อยกันนอน
บ่ได้นอน นกนะมกกิดนะฮะนะ ปิ่นมาได้เฮ้ย เอฟ ซี เบิ่งได้ มาโม่บ่นี่นะ กะหาตื่นนอนโอ้ยผู้สาวก็ดิ
เอาบ่ว่ากันแล้วเนาะว่าโนฮู้ม่วนว่ายอกไปซื้อดอกผู้ขาก็ได้ เอาไปพายายกว้างเด้อว่าตนยันโยมเด้อบ้านพวกแดงเอา เออ
นี่มาเฮินมาเฮินสาวบุญนำทุกคนเห็นไหมนี่ เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดกินซีนสู่กิน เฮ็ดกินเป็นอยู่ว่าบุญนำ
กินน่ะเป็นเห็ดสบ่เป็น
กินน้ำมาให้เบิ่งแหน่ อันนี้คือเจ้าของเหินนะทุกคนเลยเริ่มกินเบได้อยู่บ่
งามขนาดเจ้าของเหิน
หาบ่กินเบ
คลัมบีช้ำ
โอ้ อืมพี่เอ็นเฮ็ดกินได้มื้อนี้เฮ็ดเฮ็ดลาบบ่เฮ้ย
เห็ดชุบได้กินชุบ
ลาบสุกบ่ เฮ็ดลาบหรือโคเอาบ่
จักเพิ่นสิเอาเอา
โคเอาบ่
สิเอาเท่าใด
เออโคก็แซ่บคือกัน
โอ้โห
โอ้ซีนเด้อ
ไผไผสิกินดิบมันก็มันขับ
เอาซีนเท่าเลยบ่นำมันเนี่ย
เจ็ดแสนถูก
ลายแค่ไหนบ่
ยำไหม อีกเมื่ออยู่เดี๋ยวนี้
อุ้ยมันยากเดี๋ยวเอาเนาะ
โอ้ย
ไปก็อึดนะ
ชิ้นงวน
บ่งูราคางูเดี๋ยวนี้มัน แพง
ปล่อยซื้อช่องแซนนะบักลายหนึ่งว่าอันช่องแซนเอาเอาผู้นะว่าซ้ำมาช่องแซน
เนาะ ห้องตัวเองก็ปั่นปั่นเดียวก็มอนะ
อันเดียวนั่นแล้วอันเดียวนั่นแหละ
ป่นเดียวกับควาย
โบบแยกเฮ็ดแยกได้
โยโพโมดอนเราซื้อล้านหนึ่งแล้วเราปั่นเนื้อหาเซนแล้วมันป่นเดียวเลยกับควายนะ
ช่วยเองนะช่วยเองกับแยก
ใช้หมอนออกมาเลย
อืม เด็ดชาวบุญนำสิเฮ็ดสิเฮ็ดกินเนื้อกินเลยเนี่ย
โอ้ย
โอเคจะกันไว้
เคยเฮ็ดกินอยู่บ่พี่เอด
เออก็ธรรมดาบ่ได้
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้พอได้อยู่เนาะโคเนาะ
เฮ็ดดิบสิบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าบ่ได้กินดิบเด้
เนี่ยเห็ดตัวนี้นะ
เออ เฮ็ดโคนั่นแหละมันยังได้กินหลายคนอยู่ บ่ได้บ่ทันได้ถ่ายชำทุกคนเอ้ยแห่ก็ลงไปบ่ทัน
บ่ได้ลงครับวันนี้บ่ได้
บ่ได้ลงเลยอันนี้ก็ พระเจ้าแห่น่ะบ่ได้ลงไปแห่นำพระเจ้า
ฉะนั้นนี่ก็ได้มือเลยนี่คือชาวมา
แม่นบ่
อืม
มื้อนี้นะ อันนั้นบ่ ใช้บาทบ่มื้ออื่นนี่นะ
จังว่าเด้อเบิ่งก่อน
ก็ต้องใช้บาทแล้วเนาะ
เว้าบ่ได้
เดี๋ยวมื้ออื่นสิลงไปใช้บาทแล้วถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งทุกคนเพราะว่ามื้อนี้เนี่ย บ่ได้ถ่ายแล้วเพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้วเดี๋ยวถ้าเบิ่งอ่าป้อนบ้านมื้ออื่นแห่ก็บ่ทันได้เข้าไปถ่ายซ้ำ เขาเจ้าแห่คนก็หลายอยู่นะแต่ว่าเขาบ่ได้เข้าไปถ่าย ถ่ายใช้บุญซาบุญนำก่อนล้างผักบ่เนี่ย
มีแต่อันนั้นใช่ละ
อยู่เหินน่ะก็เฮ็ดกินอยู่บ่บ่นำ
ผักบัวบ่มี เห็ดนั่นแล้วไผสิบ่เห็ด้
โอ เฮ็ดกินเป็นอี
อันนี้ อันนี้ในเองคาดเลยเองก็หาใช้
อืม เจ้าเหินก็เฮแค่มาเฮ็ด เฮแค่มาเฮ็ดกิน โอ้ วัดน่ะอยู่ทางในบ่ได้ทุกคนนะ เอาไปทางในพอ ลงที่ลงแล้ว เจเพถ้ากินกับนะบ่บุญน่ะ
คันมันสิแม่เจียวเพี้ยนนะ
เอาแม่นแล้วใส่เพแหละ
เจมาเผ็ดโคแต่ซื่อ
โอ้หม่องได้ยากเลย
อันนี้บรรยากาศตอนเช้าเด้อทุกคนเลย ว่านี่ตอนแห่เนี่ยค่อยถ่ายบ่ทัน บ่ทันได้ลงมาถ่าย มื้อนี้แหละเป็นมื้อใส่บาตรเขาเจ้า หลายคนก็เริ่มลงมาใส่บาตรแล้ว <coughs> โหแจก ได้ได้บุญนำคืนนี้นะ
เป็นจองหมูวัน
โอ้สองโมง
เอออาจอยู่เต็นท์ปะจ้า
เมื่อ เขาก็จะขึ้นไหวได้คำเมื่อเช้านะก็
ไปนะคำเช้านะ
อืม
คำเช้านะ
พี่น้ำมาบุกดู ลงใช้บาทบ่มันเนี่ย
โอ้ยเออ
ตื่นแล้วบ่
ยังบ่ตื่นอยู่ไปก่อน
<laughs> กระโตไปก่อน อืม ใส่บาทบ่อีตาน้อยนี่นะ
อ่าแน่โลดได้
อ๋อ
เฮ็ดไปได้ประเพณีบ้านเฮา
อืมมียังได้อันนี้นะ ใส่
มีน้ำมีเงิน
ขนม ป้อนหมดนี่บ่อีตาน้อย
พอนหมดนี่
เออเห็ดเป็นเห็ดเป็นจุกเป็นจุกไว้แล้วเนาะ
อืม
น้ำนี่ก็ป้อน
ปอน
มีจักบาทไอ้ตาน้อย
สี่บาทห้าบาท
กี่บาทเอออัญญาอัญญานะเอามาแต่บ้านได้ก็
อัญญามันมันนี่ชิวเด้อ
เออ
บ้านนาลงเดินเด้อ
เออ
บ้านนนกองพร้อม
เออมาได้จักอันนะฮะได้จักองค์ซองบ่
โยชีได้นี่
สามสี่โห
อันยาแล้วก็มีอยู่ที่บ้าน
เออ
ตัวน้อยแน่
อยู่น้อยช่อง
เออ เห็นเห็นได้ผมบ้านใหม่เนี่ยนะ
ใช่แบบไหน นี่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 ถ้าเอาตู้บริจาคนี่ก่อนนี่
ใช้ตู้บริจาคโอ้อันนี้
เออ
บริจาคตอนบุญนี่บ่เออมือเพิ่นบริจาคตอนบุญนี้
แม่นเลย
วันนี้ไปได้ยังใครนะ
โอ้เท่าสรุปแล้วเลยเอาแล้วบุญเพื่อยังใคร
<laughs> เราได้แต่ใครได้
บ้า
โอ้ผมบ้านใหม่นี่
เออแม่จะใครง่ายๆเฮ็ดได้เอาเอาตัวใดบัดนี้สิเอายอดวิวตัวใดบัดนี้
เอาฮะ
อย่าได้ยอดวิวตัวใดวะ
เอาเอายอดวิวท่าเจ้านี่แหละ
นี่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 ถ้าเอานี่
เออเห็น เออเอา เห็นโอ้
ประเพณีของบ้านเฮา
ป้อนเออน้ำนี่ก็มีสี่อันกระป้อนบ่น้ำนี่ก็
อืม เออกระป๋อนเลยเนาะว่า
ป้อนครูบ้านมีครูบ้านเนาะขนมอีก
อืม
เงินนี่ก็ป้อนเลย
ขนมอีกเงินกระป๋อนขนมอีก
เงิน
ขนมก็ป้อน
เขาอีก
เออ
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 ของ นั่นนะเฮ้ย
แล้วโชคคู่เด้ครึ่งหนึงครึ่งหนึง
โอ้ย
อ่า
ว้าว
ศิลวัตรเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้ลงมาบริจาคเด้อ เอ่อมีเงินชาวพันกีบเนาะ สาวเด้อเนาะลุงเนาะ
เช้าเช้าเช้า
เอ่อเพิ่นก็มีเงินชาวพันกีบมาบริจาค
เขาเอาต่อยอด
อ่าต่อยอดเนาะบริจาคต่อยอดมื้อนี้เนาะทางช่อง ช่องช่องคำนี่อ่าเป็นคำหนึ่งเนาะ
ใช้ผ้ามันคักไรลืมเลย
ยังเงินเนาะ
ลืมเออลืมเลยใช้ผ้าบ้านร้อยเงินนะอัน อันของอะไรนี่
ใช้ใช้สวรรค์บ้านนะ
นี่สวรรค์บาท
บ่แม่นบาทสวรรค์บ่
บาท
สวรรค์บาท
ชามกอ
อันนี้บาทสวรรค์ใส่เงินอันนี้
อืม
โอ้ทางนั้นใส่ อันนั้นห้องกิน ใส่น้ำใส่ขนม เออให้ความดีคอยน้อย
ใช้เป่าละชั่วโมงใช้ห้องตัวน้อยช่องละใช้ มันตัวบัญชาผู้เดียวบ่ ใช้คน ห้องอ่ะพวกข้างอ่ะพวกข้างอ่ะ พวกข้างพวกข้าง
เป็นขนมเป็นข้าวเป็นน้ำ
ไผที่ป้อนทางนี้ป้อนมาแต่พ้นนะว่ะไผที่มาทางล่างอันนี้ป้อบ่จากหน้าจากหลังทุกก็เป็น พระตีนใหญ่เลยคือชนะน่ะ
แต่คนก็โทษได้
ก็เลย ก็เลยก็ลืม ทอดเกือบเด้อทอดเกือบเด้อป้อนบ้านเด้อพระตีนเกิดชนะพระตีนใหญ่แล้วเพิ่นว่า
โอ้ยตอบ
เริ่มใส่บาตรแล้วเด้อทุกคนเลยเพราะว่า
แต่งกินเนื้อแต่งกินเนื้อ แต่งกินเนื้อ
เอามันเลอบ่บนน้ำยังใส่อยู่เนาะนะ เงินนะ
ไม่ได้ลือนะ
ลูก หางเอาเว้นอยู่หาเงินนะ เออ
อย่าเป้าเนื้อนะเป้าเนื้อ
อืม
เป้าเนื้อ
อืม สาวบุญนำยังบ่ตื่นแต่นอนอยู่ลงมาใส่บาตรล่ะ
ทุกเสียลงมาตัวยอดกับเขาเนาะมีเงินชาวกีบเนาะเออ มีอยู่ ทั้งหมดมี สิบเอ็ดคนแล้วเอาก็ อาจจะ เออความว่างเอาเนาะเอาเฮ็ดอะไร เออความว่างเอา
เหยาเขาเหยาน้ำทุกคนเลย ถ้าเอาผักเขาบ่
อืม
เออ
จะมันหมดแล้วก็จ้าจะเอาไปจ้า
ฮะ หมดเลย
เอาจะว่าหมดแล้วมาจะบอกมา
พระเจ้าหย่ออยู่ถึงนะมา
ลงนั่นเลย
ผักเขาอยู่ถึง
ว่า หมดแล้วว่าเขาน่ะ
อ๋อเท่าแก่เนี่ยโหเพิ่นกินเขาเลยนี่แล้วก็หย่อเขาเนาะ
เออกำลังงอเขาเดี๋ยวนี้
มียังได้นี่นะเขากินนะ
เออมีไข่แล้วก็มีหน่อไม้เนาะ
เออ
แล้วก็ มีโคชีนแล้วก็อ่าต้มไข่
เออ
ต้มชุกก็มีโอ้
โต ไข่มาตูมอันนี้นะไข่มาตูม
เออ
เอออันนี้เพิ่นลงอันจังหันนะบ่จังหันเพิ่นบ่เออ
เขาสามัคคีก็แม่น
กินเขาสามัคคี
แม่น
อืม
เขาจะ
เอาเอากินจ้ะโอ้
หากินน
เอาเอาเชิญแซ่บเอา
ำเจ้าเจ้า
มาเอามา
เออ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 อ๋อ
จำ
ของกินสิอาหารหลักนี่มีแต่ซีนเลยเนาะส่วนลายเนาะ
อาหารพื้นเมือง
ซีนแล้ว
ตัวลักๆแม่นหน่อไม้นะ
มีเรามีเราไม่เค็มแล้ว
เออ
บาดได้บาดบอด
เออเออ
ลักๆแม่นหน่อไม้
เออ
รับประจำวัน
ได้ทางนี้นะ
ฮะยังไงเนาะ
ยังบ่มีแจ้วบ่มีหยังเลย
โอ้ยยำมันเจียวมันมันมันห่อท้อง
เออ โอ้ทางนั้นก็มีพี่ พี่ทุกคน เดี๋ยวหย่อเขาหย่อน้ำตอนเช้ามา
บ่ได้บ่ได้ไปทางนี้ เออบ่แล้วตามจิตถามมาเอาเลยบ่ได้ โอ้โหบ่เห็นเดียวว่ะ
อันนี้คือการ เอาควันเขาลงไปแห่ทุกคนอีกจังน้อยก็ลงไปแห่ควันเขา ควันเขานะบ่อันนี้นะ ควันเขานะบ่นี่นะ
โย
ของเจ้าบ่จื้อเนาะ
เอาเขาบ่ได้เคนนะใครฮะ
จื้อเนาะ
เอา มาเลยมามา บ่เอาอีพวก
เออ ได้เลย บ่ได้เคนชื่อก็ชื่อบ่เคนเออเคนของไผของมันเนาะ นี่ อันนี้คือพิธีการแห่ขวัญเขาทุกคนคือเป็นประเพณีของผู้ไทยคือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของบุญและเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายนะเขาเจ้าแห่ขวัญเขาแล้วก็คือสิแล้วจบบัดนี้
แห่คอนเขาเด้อเลย
แล้วเราบ่บัดนี้นะ
แล้วแล้วหมดแล้ว
ฮอตเขานี่นะเอามือหมดเลยเนี่ยไหน
เออเอามือเลยหุ่นไปหุ่นมันเลย
เออ เออ เอาทุกคนหลังจากแห่ควันเขาแล้วเป็นขั้นตอนสุดท้ายของประเพณีของผู้ไทยแล้วก็ ก็ชาวบ้านก็คือสิได้กลับแหละทุกคนเอาคลิปนี้ก็ สิได้จบเพียงเท่านี้ทุกคนคลิปหน้าพอกันใหม่